ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
พุทธอุบาสกตอนที่ 35 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
พระอุปวานเถระให้บุรุษนั้นหาบน้ำร้อนและถือท่อน้ำอ้อยไปยังวิหารแล้วเชิญเทวหิตพราหมณ์ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ายังที่ประทับแล้วกราบทูลอัญเชิญให้พระผู้มีพระภาคเจ้าสงสนานและท่าละลายน้ำอ้อยด้วยน้ำร้อนแล้วน้อมถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในทันใดนั้นเองพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงจากพระอาการประชวรนั้นอย่างปาฏิหาริย์ฝ่ายของเทวหิตพราหมณ์จึงพิจารณาว่าไทยธรรมหรือของที่นำมาทำบุญต่างๆเราให้แก่ผู้ใดกันที่จะมีผลมาก สมควรที่เราจะกราบทูลถามยังพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อเทวหิตพราหมณ์คิดได้ดังนี้แล้วจึงเดินทางไปยังวัดพระเชตวันวันวิหารเพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อไปถึงและได้ปราศัยพอให้ระลึกถึงกันแล้ว จึงนั่งลงในที่อันสมควรด้านหนึ่งก่อนที่กล่าวคำถามที่อยู่ในใจว่าท่านสมณะผู้เจริญบุคคลควรให้ไทยธรรมแก่ผู้ใดไทยธรรมที่บุคคลให้นั้นควรให้ที่ไหนจะมีผลมาก ทักษิณาหรือของทำบุญก็ดีทานที่ถวายเพื่อผลอันเจริญ ของบุคคลผู้บูชาควรเป็นเช่นใดจะสำเร็จอย่างไรพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าบุคคลใดรู้จักบุพเพนิวาสหรือ การระลึกถึงขันธ์ที่อาศัยอยู่ก่อนทั้งเห็นสวรรค์และอบายหรือที่ที่ปราศจากความเจริญและได้ถึงแห่งความสิ้นไปในการเกิดแล้ว สำเร็จกิจแล้วเพราะรู้ยิ่งเป็นมุนีหรือนักปราชญ์พึงให้ไทยะทำแก่ผู้นี้ทานที่ให้แล้วย่อมมีผลมาก ทักษิณาย่อมสำเร็จแก่บุคคลผู้บูชาเช่นนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเทศนาจบลงแล้วบุคคลเป็นจำนวนมากได้บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ส่วนเทวหิตพราหมณ์มีจิตใจเลื่อมใสแล้วได้ตั้งอยู่ในสรณะคือเป็นผู้นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งหลาย และประกาศว่าตนนั้นเป็นอุบาสกหรือชายที่แสดงตนเป็นคนที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงโดยประกาศถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอย่างมั่นคงอันหนึ่งประวัติโดยย่อของอุบาสกที่น่าชื่นชมยกย่องลำดับถัดมาคือนายตัมพทาธิกะ ผู้ที่มีต้นกำเนิดที่ตรงข้ามกับในตอนท้ายเนื่องด้วยที่ไปคบหากับคนพาลคนพาลย่อมพาไปหาผิด เปรียบได้กับต้นไม้ที่มีลำต้นคดแต่เบื้องปลายชีวิตมาพบกับกัลยาณมิตรผู้ทรงความรู้ที่เป็นยอดบัณฑิตจึงพาไปผบับทางสว่างของชีวิตเป็นดั่งต้นไม้ที่มีปลายตรงนำไปใช้งานได้ดีโดย เรื่องนี้มีอยู่ว่า ในสมัยหนึ่งได้มีกลุ่มโจร 499 คนพากันหาเลี้ยงชีพด้วยการปล้นชิงข้าวของกับชาวบ้านอยู่เป็นนิจ จนมาวันหนึ่งได้มี ชายคนหนึ่งที่มีดวงตาพองเหลืองมีเคราแดงที่ทุกคนพากันเรียกชายผู้นี้ว่านายตัมพทาธิกะ ได้เดินทางไปยังที่พำนักของโจรกลุ่มนี้แล้วกล่าวว่าเราจะทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการกระทำเช่นเดียวกับพวกท่าน เมื่อพวกโจรได้ยินข้อความดังนี้แล้วจึงนำตัวของนายตัมพทาธิกะไปพบกับหัวหน้าโจรแล้วกล่าวออกมาว่าท่านหัวหน้าชายผู้นี้ต้องการมาอยู่ร่วมกับพวกเราหัวหน้าโจรพิจารณาดู บุคลิกลักษณะของนายตัมพทาธิกะแล้วเกิดความคิดที่ว่าบุรุษผู้นี้มีนิสัยกขยาบคายมาก เขาสามารถที่จะตัดขาดแม้กระทั่งเอาชีวิตมารดาบิดาของเขาเองได้โดยไม่มีความลังเลจึงกล่าวปฏิเสธออกมาว่า เราไม่ต้องการชายผู้นี้ให้มาอยู่ร่วมกับกลุ่มของเราแม้นายตัมพทาธิกะจะถูกหัวหน้าโจรกล่าวปฏิเสธที่จะรับเขาไว้ในกลุ่มแล้วแต่เขาก็ไม่ได้จากไปเขาอยู่คอยรับใช้ต่อโจรผู้หนึ่งในกลุ่มนั้นจนสร้างความพึงพอใจกับโจรผู้นั้น จนต่อมาโจรผู้นั้นได้พานายตัมพทาธิกะไปพบกับหัวหน้าโจรอีกคราหนึ่งแล้วกล่าววาจา อ้อนวอนให้ผู้เป็นหัวหน้ายอมรับนายตัมพทาธิกะเข้าไว้ในกลุ่ม โดยกล่าวออกมาว่าท่านหัวหน้า ชายผู้นี้เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบดีเป็นผู้มีอุปรคุณต่อผมขอท่านหัวหน้าลองพิจารณารับเขาเข้าไว้ในกลุ่มของพวกเราใหม่ด้วยเถิดฝ่ายของหัวหน้าโจรเป็นผู้ที่มีความเชื่อใจในลูกน้องโจรผู้นี้มาก เมื่อเขามาร้องขอแบบนี้จึงตอบตกลงที่จะให้นายตัมพทาธิกะเข้าร่วมกลุ่มด้วย เวลาผ่านไปจนอยู่มาวันหนึ่งพวกชาวเมืองได้ร่วมมือกับคนของทางการได้ร่วมมือกันวางแผนและดำเนินการจับกุมกลุ่มโจรกลุ่มนี้ไว้ได้ หมดทุกคนซึ่งก็รวมถึงนายตัมพทาธิกะด้วย